Hai nhiều xuống nó bây giờ bây giờแล้วก็แต่เดียซื้อลีเดียย่อเช กังก็โอ้จะไปมือใช้ไปจะแล้วก็แต่เดียไปหย่อนตัวนู้นน้อย ไปจะแล้วก็แต่เดียไปหย่อนตัวนู้นน้อยเยอะๆของน้อ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะมาล้างถ้วยไม่ใช่หนูล้างถ้วยหมดแล้วแต่อันนี้ก็คือ ล้างหม้อ <laughs> คือหม้อมันแบบใช้งานมาเยอะยังไม่ได้ล้างเราต้องไปล้างทำความสะอาดนะวันนี้เราเป็นคนดูมัน จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเรียงอันนี้ให้แบบสะอาดจัดให้มันเป็นระเบียบนะทุกคนโอเคพร้อมกันเนี่ยอันนี้ก็คือล้างหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดนะทีเดี๋ยวหนูค่อยมาจัดอีกทีนึงแต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นสวยนะ เย็นก็จะเป็นสวย ก็จะเรียนแบบนี้ละกันเดี๋ยวเราจะไปล้างถ้วยกันทุกคน ใช้เป็น ถึงนั้นก็ต้องจัวได้ดีจัวจะล็อกก็จะล็อกก็ในสีต้นเด็กเขาสีต้น อีผาชงเลย ตอนเนี้ยตอนนี้ก็คือจะมาล้างหม้อนะเพราะว่า แบบมันเปื้อนอะ แต่งกินแบบแต่ว่าหนูจะไม่ขัดในนี้นะมันขัดยาก จะล้างข้างในดีกว่า ตัวล็อกก็ ตัวล็อกก็หน่อยล็อกก็นอเขาโซ่แต่ชิมังขอโทษชินตัวเลยก็แต่เดียวเลย cho nó gì nhỏ xa ha nó từ vừa chịใช้กับ这种嘛药啊。
โอ้ จะไม่ยงเลย ไม่ยงพอ มียุง โอ้ มันอันนี้เลย นูเอ <laughs> ก็ปวดเขียว พังเลยทุกคนขยันเกิน ล้างฝาหม้อฝาหม้อพังเลย <laughs> ขยันไงปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งฝาหม้อพังเลย <laughs> วัวโถเลยชงไว้เราแซ่เขาเราก็เปียตาเหรอ ในจอยพี่จะชวนแต่ตัวติดสายอยู่ม้วนย่าแล้วนะ ใช่ตรงหน้า Nó khuya lu gì à? Gì à lỡ kí kín tay nó à? ตัวเตะละ นี่ก็จะคือกระทะทอดไข่ ใบใหญ่เริ่ม เอาเข้าบ้านได้ไหม เออ เยี่ยม ไปกัน โห นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นขิงหนูนะ เออ ไม่ใช่ขิงข่า นี่ดูหน่อข่าเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้น้องเนจะมาเก็บกวาดอันนี้นะ ทำความสะอาดละกัน 2 ปีมาน่าจะปีกว่านะ เนี่ย ถ้าจำได้อะ ก็จบไปก็รู้ว่า โอ้อันโกก็ร้อนแต่ไกลค่ะ นี่ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรกินต้มไก่กินฮะ <laughs> เพราะไก่กินนะ ตัวนี้ต้นนกจังไง ไม่ได้ทำเปิดร้านแล้วก็มาอยู่ที่บ้านไม่ค่อยมีอะไรกินเลยแม่ก็เลยฆ่าไก่เนี่ยอุ้ย ตัวอย่างใหญ่เลย ต้องจะดับเสือ ก็บ่นอน ต่อนอ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวแข็งเทวะ Nó chịu. Ú, tụi bắt cái nó mà cho thì là chịu.
Cá tua.
Bắt cái nó mà cho là từng thiết tiêu.
Ta.
Và túi ai cử kia.
Ta.
À.
Đi xem này.
Hả?
Này.
Cái tôi cái nó nó à. Phó tôi bắt cái cho chó. Bây giờ đi tôi nâng chẳng kia. Nhà, nè bố mua tôi yên nè nhà. Mua rồi.
Cá.
Ừ.
Tôi chỉ được.
Từ.
Hả?
Từ. Tôi bắt gì?
Đi đây. Cá. Tôi chỉ được.
Bắt gì?
Hả? Chả.
Chả.
Ê. Tôi chả.
Chẳng có một cái số là ta. Sao rõ mà, nó đi ta sao rõ mà. Sao rõ rồi.
Chả.
Sao rõ thì nó căng à.
Cá.
Ừ. Có khử mà.
Tôi
Tôi cái lần chơi tôi đã cắn thiệt cái quá.
chỉ tôi kia. Cá. Tôi có lùa ta tôi có.
หนูรุ่นจีฮะ
ทุกคน ทุกคนที่ตา
หืม
จนตัวเข้าไป
รอ ทุกคนดูดิ ตุยมากเนี่ย ตัวเตียวจิโอ cái nào mà cái cho tôi tiêu บอกไอ้ไทยสอแต่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ชิงเจอสอ นี่ทุกคนดูดิตุ้ยไหม ปวดมากเลย นี่ทุกคน ไก่ที่หนูจะทำมันนี้ ไก่ตัวนี้เลย ไก่คือแบบว่าอวบมากเลยไก่แบบว่ากำลัง ตุ้ยตุ้ยน่ากินน่ากิน
อาจารย์ ก็อยู่จริงนะ
ไก่เป็นหน่อย
ไอ้ไปตัวนี้นะ เร็วเลยค่ะ
จ้าก็จ้าก็จะได้ที่กิโลก็ กิโลก็จ้า
แล้วก็อยู่คนน่ะแล้วปวดถึงตัว
มันได้เตี๋ยตัวไป มันได้เตี๋ยตัวเกิดจังไป จ้ะ
ก็ไม่ตัวอะไร
แต่ก็ได้เตี๋ยแล้วเราตัวไป ตัวไอ้โลตัวนั้น แล้วเราไก่แล้วเรา รัดเจีย น้องเยอะอะแฮเยอะอะ ต่อเลี้ยวเลย <laughs> ทีนี้ก็คือจะมาเอาข้างในออกนะ คือคมมากเลยนะอันนี้กระดูกมันอะตรงเนี้ยคมมากหนูเคยโดนมัน อันนี้มาแล้ว มือออกเลือดเลย โอ้ย
อากา
ของเกลทุกคนดูดิที่มันตุ้ยมันมีไข่เว้ยนี่
อากา
โอ้
เจอไข่อะ
โอ้ลูกไก่สักเกาะ ไข่จะหมูหนอง
ลูกกูที่ไหนกัน
จูหยงอ่ะ
ฮะ
จูเพอ่ะ โอ้เตเปล่แน่แน่
จู
ที่สักเกาะสักเกาะสักเกาะสัก
กว่า
จ้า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 
我去做呗。哦，卡了没？哦，ลูกไข่โอ้ลูกไข่
ปังเราไต ปังเราไตตัวมองก็จ้ะ ปังเราไตตัวไป จะเอาไข่อีก นี่มีไข่หน่วยอย่างใหญ่นี่เลยคือมันใกล้จะคลอดลูกแล้วทุกคนมันไม่ใช่ใกล้จะคลอดมันใกล้จะอันนี้ เรียกว่าอะไร <laughs> มันใกล้จะไอ้นี้แล้วอะ มันใกล้จะไข่แล้ว เพราะมันตุ้ยตุ้ยไง เงาไตตัวจีเงาไตตัวหัวก็ ฮะ โอ้ อู้เงาไตฮะรู้น่าจะเอาเงาไต
กินนะเอา
รู้น่าจะเปล่เงาไตไป ไปเงาไตช่วยเขียนไปเงาไต ช่วยเที่ยวรู้เงาไตเงาไตยังอ่ะ นี่ แต่ว่าถ้าเป็นคนม้งนะทุกคนหนูจะบอกเลยว่าเขาไม่ให้กินไข่ที่อยู่ในท้องแม่นะเขาไม่ให้กินกินไม่ได้ เพราะว่าเขาจะถือแบบว่าเป็นผู้หญิงอ่ะกินไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังจะไปเกิดลูก แบบว่าเรายังจะไปมีลูกคลอดลูกแบบนี้คือเขาไม่ให้กิน สำหรับ คนม้งนะทุกคน หนูก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายประเภทไงแต่ว่า ถ้าเป็น ชิมั่ว ถ้าเป็น ไทยหนูเขาก็คือแบบไม่ให้กินนะไข่ที่อยู่ในโอ้
เสียไข่อะ
โอ้ นี่บังคับไตตัวจ้ะ
我
บังคับไตจ้ะบังคับไตตัวบังคับไตตัว
ไก่อะ ก็
ไปพ่อมุรู้ไตก็จ้ะ
เจ
ไปอยู่มุรู้ไตก็จ้ะ ไป
ก็
แปลกๆเลยไปก็อยู่มุรู้ไตก็นะฮะ
โอ้
ไปก็อยู่มุรู้ไตก็ที่เล็กไตน่ะ
ก็ ขอ
ก็ตัวจีเป็นกระลูไตตัวจีมอก็ไป
โอ้ลูกไก่อ่ะ
เป็นกระลูไตนะเป็นกระลูไปให้เยอะไป
哎呀。
มันจะเป็นจะให้ผู้ชายเขากินกัน ไข่เนี่ย ผู้หญิงกินไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นคือเคยถามแม่แม่บอกอย่างนั้น